Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr. Morgan มาสอนกีตาร์อีกแล้วนะครับ วันนี้มาเล่นกีตาร์อยู่ในสวนอินทผลัม เป็นบรรยากาศชิลๆนะครับ อากาศค่อนข้างจะลมเย็นๆนะฮะไม่ร้อนมาก อาจจะเห็นแดดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าลมเย็น วันนี้จะมาสอนเรื่องของโหมดนะครับ โหมดที่ผมชอบเล่นดีกว่า ส่วนใหญ่ผมจะชอบเล่นโหมด Lydian mode นะครับ เราอาจจะได้ยินชื่อ Ionian Dorian Phrygian Lydian Mixolydian นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหมดที่ชื่อว่า Lydian Lydian เนี่ยเป็นโหมดที่เริ่มต้นด้วยโน้ตตัว F นั่นเองนะครับ ง่ายๆคือ F G A B C D E F ถ้าเล่นแบบนี้ ก็จะเป็น F Lydian นะครับนี่ฮะทีนี้ F Lydian เนี่ยคือยังไง คุณก็เล่นโน้ตทุกตัวนะครับ โน้ตทุกตัวของ F เลย คือปกติเราเล่น สมมติเราเล่นคีย์ C ใช่ไหมโดเรมีฟาซอลลาทีโด แต่พอเป็น Lydian เป็นไงครับ Lydian เราเริ่มต้นที่ตัว F ก่อนนะฮะ ง่ายๆ F G A B C D E F จำฟอร์มนิ้วนี้ให้ดี สาย 3 นี่เล่นแบบนี้ ก็คือ F G A B C D E F จำฟอร์มนี้ให้ดี ถ้าเราไปเล่นตรงนี้ที่ C ใช้ฟอร์มเดิม มันจะมีโน้ตตัวหนึ่งที่โผล่มานั่นก็คือตัว F sharp ผมเล่น C คอร์ด C แต่ผมจะเล่น C Lydian คอร์ด C เนี่ยอาจจะเป็นคอร์ด C major 7 C7 นี่ C major 7 เนี่ยผมก็สามารถใช้สเกลหรือว่าโหมดเนี่ยโหมด Lydian ง่ายๆก็คือเราเริ่มจาก Lydian เนี่ยเราเริ่มจาก F ใช่ไหมฮะ ก็ไล่ F G A B C D E F ไม่มีตัวไหนติดแฟลตติด sharp นะครับ ฟอร์มมันเป็นอย่างนี้ E F G A B C D E F คือจริงๆโหมดเนี่ยหลายคนก็มักจะมีวิธีการจำมากมาย แต่ผมเนี่ยจะจำแบบนี้ ผมจำง่ายๆเลยก็คือว่าถ้า F เราเริ่มโน้ตตัว F แล้วกัน F G A B C D E F นับไปเลย F G A B C D E F F G A B C D E F จำฟอร์มนิ้วนี้ไว้แล้วไปเล่นที่อื่น F G A B C D E F F G A B C D E F เปลี่ยนตำแหน่ง F G A B C D E F เนี่ยไปตรงไหนก็ได้ F G A B C D E F แต่พอเราเปลี่ยนตำแหน่ง ชื่อของมันจะเปลี่ยนไป แต่มันยังเล่นในฟอร์มของ Lydian อยู่นะครับ อย่างเช่นผมเล่น ตรงนี้ เป็น A เห็นนะ ก็จะเป็น A อะไรฮะ A Lydian ถ้าขยับมาเป็น B ก็จะเป็น B Lydian ถ้าขยับมาเป็น C เป็น C Lydian เห็นไหมครับ ฉะนั้นผมจะจำง่ายๆของผมเลยก็คือฟอร์ม F G A B C D E F ไม่มีติดแฟลตติด sharp จากนั้นเราเลื่อนตำแหน่งไปอยู่ตรงไหนโน้ตตัว root ที่เราเล่นตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นชื่อนั้น เช่น A แล้วเล่นฟอร์มเดิมนะ ฟอร์มเนี้ย ก็มาเล่นตรงนี้แทน แต่ชื่อมันจะเปลี่ยนเป็น A Lydian B Lydian C Lydian D Lydian E Lydian F เนี่ยฮะ G นี่คือ Lydian Mode ที่ผมจำง่ายๆ ฉะนั้นเวลาผมเล่น C ผมจะเล่น C Lydian ผมก็เล่นฟอร์มเดิม ถ้า C major scale แต่ถ้าผมจะเล่น C Lydian มันจะมีโน้ตโผล่มาตัวหนึ่งคือ F sharp เห็นไหมมันจะต่างกันอยู่ที่ F กับ F sharp ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นกลุ่มของ Lydian เนี่ยก็คือต้อง F sharp ขึ้นมา C ธรรมดาเล่นสเกล C ธรรมดาแต่มี F sharp ขึ้นมา ถ้าเราเลื่อนไปตรงไหนก็จำฟอร์มนี้ไว้ Guitar hero เช่นโจ Satriani สตีฟ ไวพวกนี้เขาจะใช้ Lydian mode ค่อนข้างจะเยอะนะครับ Mr. Morgan ก็ชอบใช้เยอะเหมือนกัน เอาละครับ ลองไปฝึกกันดูคิดว่าคงจะเข้าใจง่ายๆนะ เป็นวิธีการจำแบบบ้านๆของผมเอง <laughs> มาแลกเปลี่ยนกันนะฮะ ส่วนท่านอื่นจะจำแบบอื่นก็ไม่เป็นไร ไม่ผิดนะฮะ ขอให้เล่นได้แล้วกัน ไปฝึกกันนะครับ สนุกสนานกับการเล่นดีกว่า อย่าเครียด ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย